สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งย้อนอดีตจักหน่อยนะครับย้อนอดีต เมื่อบ่แม่น30ปีที่แล้วพุ่นบ่ครับตั้งแต่พ.ศ. 2531ประมาณนี้ล่ะ31 32เนี่ยผมเข้ามาเบิ่งหนังอยู่โรงนี่ หนังเรื่องแรกก็เบิ่งไวสวิงครับไวสวิง พี่น้องเคยจำได้บ่ครับนี่ โรงภาพยนตร์สมเด็จนะครับสมเด็จรามา
คิดถึงเหลือทนแม่หน้ามน คนสวย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องแต่เก่าผมเคย
คิดถึงโค เลี้ยงควายที่สองเราเคยไปด้วย
นั่งเนาะ นี่ผมเคยนั่งอยู่หม่องนี้เด้แต่เก่า
คิดถึงเถียงนาที่สองเราเคยสัญญามัน
เนาะ
คิดถึงกระโดงต้นนั้นที่สองเราเคยจิ้มแจ่วบอง
นี่
คิดถึงโพนขามไหมคนงามน้องเจ้า สองเฮาเคยเว้า นำกันอยู่นำ
นี่จำได้ประมาณนี้แล้วประมาณนั่งหม่องนี้แล้วนี่ผมสินั่งหม่องนี้แล้วครับนี่
คิดถึงน้องแค ที่พ่อแม่ของน้องไปตาม
นั่งช่วงนี้แล้วนี่ นั่งช่วงนี้แล้วเพราะว่าสินั่งอยู่กลางๆนี่ช่วงกลาง
สองเฮาเคยลงอาบน้ำ
อันนี้เป็นหม่องหนทางกลางเนาะทางสินั่งช่วงนี้แล้วไป
กันสนุก จัง คิดถึงขอนแดงที่สองเรา
นี่มานั่งช่วงนี้แล้วครับ
เคยนั่ง คิดถึงดอกตาลที่พี่เคยเด็ดให้น้องดม คิดถึงนกกา รีดริ่งร้องระงม
เป็นไฟนี่เนาะ
คิดถึงสายลมโชยพัดมาอยู่โคกฟาง ลืมแล้วหรือนวลน้อง เรา ทั้งสองเคยขี่ควาย
ตอนนั้นเนาะครับตอนนั้นก็สิ ขึ้นจากบันไดนี่เนาะ
กลับบ้าน เจ้านั่งซ้อนท้ายพี่ไล่ค่อยไป
โอ้กี่เนาะ
สุขสำราญ
ขึ้นจากบันไดนี่ก็สิมาซื้อตั๋วนี่ครับ
เมื่อยามกลับบ้านพี่ยังเคยร้องเพลงให้ฟัง
ซื้อตั๋ว
คิดถึงวันเพ็ญ
มาซื้อตั๋วนี้แต่เก่า
กลางเดือน
ซื้อตั๋วนี่ละ
เราไปฟังเทศ
ซื้อตั๋วนี่ก็สิย่างเข้าช่องนี้บัดนี้ผมย่างเข้าช่องนี้
ที่วัดออก พรรษา คิดถึงสะดุ้งกลางท้องทุ่งเราเคยหาปลา
ย่างเข้า
แต่เธอเอ๋ยอนิจจาเวลานี้ไม่มีแม้
ย่างเข้าผมก็สิย่างมานี่แหละครับย่างมานี่ผมย่างมานี่ คือย้อนอดีตสมัยเก่า เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ย่างเข้ามานี่ย่างเข้ามานี่ ก็สิมายืนหาบางนั่งอยู่นี่ได้บัดนี้เดี๋ยวไปมีแต่คนเต็มมึงครึ่งอยู่แถว เดี๋ยวไปมีคนเต็มครึ่ง
ถึงเหลือทนแม่หน้ามน คนสวย
ก็สิย่างมานี่แล้วนี่
คิดถึงโค เลี้ยงควายที่สองเราเคยไปด้วย
นี่ก็สิย่างมา หม้องนี้เป็นบันไดเนาะบันไดลงไป
คิดถึงเถียงนาที่สองเราเคยสัญญามัน
นี่สิมานั่งหม้องช่วงนี้ละ
คิดถึงกระดงต้นนั้นที่สองเราเคยจิ้มแจ่วบอง คิดถึงโคนขามไหม
บัดยามหนังออกกับพี่แล้วล้างออกมาพี่ยามหนัง
คนงามน้องเจ้า
เวลาหนังจบ
สองเฮาเคยเว้า นำกันอยู่นำ
หนังจบก็ย่างลงมาพี่แล้วครับ
คิดถึงน้องแค่ที่พ่อแม่เอาน้องไปตาม สองเฮาเคยลงอาบน้ำนำกันสนุก
บางคนก็จะออกประตูนี่บางคนก็จะออกประตูนี่
จัง คิดถึงขอนแดงที่สองเรา
มันจะมีแถว พิเศษอีกอยู่นี่เนาะ
เคยนั่ง
สำหรับนางอยู่ใกล้นี่
คิดถึงดอกตาลที่พี่เคยเด็ดให้น้องดม
แถวนี้นั่งอยู่ใกล้
คิดถึงนกกา รีดริงร้องระงม
ก็สิย่างออกประตูนี่ <coughs>
คิดถึงสายลมโชยพัดมาอยู่
พากันล่างยาวๆออกนี่ ออกไปนี่
ควาย
แถวนี้มีต้นขามแถวนี้
ลืมแล้วหรือนวลน้อง เรา ทั้งสองเคยขี่ควาย
อันนี้คือเป็นจอหนัง
กลับบ้าน เจ้านั่งซ้อนท้ายพี่ไล่ควายไป สุขสำราญ เมื่อยามกลับบ้านพี่ยังเคยร้องเพลงให้ฟัง
ย้อนอดีตให้พี่น้องเบิ่งครับ
คิดถึงวันเพ็ญ
เมื่อ 30ปีขึ้นหลังพุ่นแล้วครับนี่30ปีขึ้นหลังพุ่นแล้วคือ
กลางเดือน 11 เราไปฟังเทศที่วัดออก
ประมาณพ.ศ. 30 กว่านี่แหละประมาณ
พรรษา
30 31นี่แหละประมาณนี้
คิดถึงสะดุ้งกลางท้องทุ่งเราเคยหาปลา
หนังเรื่องแรกที่ผมเบิ่งก็คือไวสวิงครับผมบ่ได้เคยเบิ่งนะหนังมื้อนั้น
แต่โทษเอ๋ยอนิจจา
ไวสวิง จารุณีแสดง
เวลานี้ไม่มีแม่เงา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอมาสวัสดีครับผม